ปกติแล้วเนี่ยเราจะถูกสอนกันมาว่าไม่ควรกินคอเลสเตอรอลจากไข่ ไม่ควรกินน้ำมันเพิ่มเติม เพราะกลัวว่าไขมันในเลือดเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้น แล้วพอไขมันในเลือดเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเขากลัวว่าจะส่งผลทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองได้มากขึ้น เพราะเราเนี่ยเคยเชื่อว่าถ้าค่าคอเลสเตอรอลในเลือดยิ่งต่ำยิ่งดี แต่ถ้าคุณดูจากกราฟนะ คุณจะเห็นว่าระดับคอเลสเตอรอลที่ประมาณ 200 กลับกลายเป็นมีอัตราการตายจากโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจน้อยที่สุด นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะ พอถ้าคุณเข้าใจแบบนี้แล้วว่าคอเลสเตอรอลในร่างกายต่ำเกินไปก็ไม่ดี สูงเกินไปก็ไม่ดี จริง ๆ แล้วคอเลสเตอรอล 80% ร่างกายเป็นคนสร้างขึ้นมา เพื่อลดการอักเสบ ดังนั้นก็หมายความว่าไม่ว่าร่างกายเราจะอักเสบด้วยเหตุผลใดก็ตาม เช่น เครียด นอนดึกดื่มเหล้า กินแป้งน้ำตาลที่มากเกินความจำเป็น ทำงานหนักพักผ่อนน้อย เมื่อร่างกายเราเกิดการอักเสบมากขึ้น ก็จะไปสร้างคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้น เพื่อจะไปลดการอักเสบ แต่ในระหว่างที่ไปลดการอักเสบ มันกลับทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าผนังหลอดเลือดแข็งตัวและตีบได้ ดังนั้นการกินไข่หรือน้ำมันจากธรรมชาติ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไปเพิ่มโอกาสการเป็นโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ แต่สำหรับใครที่อาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่าง ที่ต้องควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย แนะนำให้คุณปรึกษาคุณหมอของคุณอย่างใกล้ชิดก่อนกินทุกครั้ง ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคน